ครับมาดูบ้านน้ำนนจานนิดนึงครับไปดูกันครับ หน้าบ้านนนจานนิดนึงครับ ไปเลย ท่วมหลายไหมครับหรือท่วมแค่ตรงนี้ โรงเรียนท่วมเนี่ยขอบคุณครับ บ้านนนจานนะครับน้ำเอ่อมาครับ นิดนึงครับ ปลาเขาหน้าเลยน้ำ อันนี้อาจจะไม่ได้นะครับ พุ่งท่อง อันนี้ก็ปลอดครับอาจจะมีแถวโรงเรียนนิดนึงไปดูครับ ครับในทางมาโรงเรียนนะครับ โอ้โรงเรียนบ้านคล้านนกาม น้ำเอ่อนะครับ ได้ไหมลุง ได้ดึงไหมไม่ได้เนี่ย <laughs> เรา ถึงยอดแล้วครับ น้ำก็เอ่อครับ ได้ไหม ครับ นี่ก็โรงเรียนนะครับ ท่านก็เข้าทุ่งนาแล้วกับแชะครับ
มันก็ยังไม่ โอ้ตั้งไม่เคยไปทีเดียวเขาดับใหม่ๆเดี๋ยวลงเลาะถนนนี่จักมันถ่วมไหม
นี่ตอนก็เห็นเอออยู่ครับแต่แถวๆข้างๆเรารอบนี้ก็คงไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ครับ
เนาะ
นี่มันหึ่มไม่แหละนี่โต๊ะก็
ครับ ปลานี่ได้ปลาประเภทไหนดึงครับ
มันเป็นปลาช่วงน้ำใหม่ๆมันเป็นปลาตะเพียนก็ปลาขาวนี่เลย
รู้
ปลาไอ้นั่นแหละ
จักบอกเข้ามานี่
นั่นดิปลาตะเพียนมากมาก
อ๋อตัวฝ่ามือ3 นิ้ว4 นิ้วไหม
3-4 นิ้วเลยมันได้ไม่เช้าได้สัก4-5 โลฮะ
นี่ ปลา
นั่นก็ติดเต็มไปนั่นน่ะท่านได้ดูเลย
นี่โอ้ไปตาหน้าสะอ่อนเนาะ
จ้า
โอ้ยกระทะกระทะกระทะ
ปีนี้มีโอ๊ตฝามันมาก ไว้มันไม่แห้ง เฮ้
โอ้
เพิ่งไปสื่อมองมาใหม่ๆ
ดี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 กระทะกระทะกระทะครับลุง โอเคครับวันนี้ก็มาเยี่ยม มีน้ำหลายบ้าน
นี่กำลังดักกำลังตัด
หน้าโรงเรียนบ้านคลานบ้านคามนะครับลุงก็มาหาปลาก็ได้โอ้จะ4 โล5 โลป้า ได้ชา โอเคครับมาแวะเยี่ยม พี่น้องน้ำค่าหลากหลายนะครับ ครับสวัสดีครับ บ้านคามบ้านคามครับ